SunitJo Travel Channel ครับนี่วันนี้เรามาดู หอยนะครับ เขาเรียกว่าหอยสัง
สังเหลือง
หอยสังเหลืองนะฮะหอยทะเลนะครับ
สั่งลาย
สังลายด้วยนะฮะแล้วหอยโข่งอันเดียวกันไหม หอยโข่งทะเล นี่ครับโอ้นานแล้วไม่ได้มาถ่ายตรงนี้นะฮะ ไอ้สีส้มๆนี้มีชื่อต่างหากไหม ลายส้มดำนะนี่ครับสีส้มๆดำๆนะฮะ นี่ครับโอ้ย แล้ว สีไหนอร่อยกว่ากันหรือว่าเหมือนกัน มันอร่อยเหมือนกันไหม
เหมือนกันนะถ้าบางคนเขาก็มันเป็นที่คนชอบอะ
แต่เขาว่าสีดำมันอร่อยกว่านะ
สีดำส้มนี่อร่อยกว่าใช่ไหม
สั่งหินนั่นแหละอร่อย
เขาเรียกสังหินใช่ไหมโอ้นะครับ นี่ครับลายสวยมากครับสีส้มดำนะฮะ สีส้มๆดำๆนะนี่ครับ แบบนี้เขาขายกันโลเท่าไหร่ครับ
ถ้าขายทางกล้วยก็50
ถ้าขายทั้งเปลือกโลละ50 บาทนะฮะ โอ้มีการขายเนื้อด้วยเหรอ
แต่เนื้อถ้าต้มแล้วขาดแต่เนื้อก็โล
โอ้เหรอ
เท่าไหร่วะเดี๋ยวนี้
โอ้เขามีการเอาเนื้อเอาต้มแล้วเอาเนื้อออกมาด้วยนะฮะ
80 หรือเท่าไหร่นะ ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ขายนานแล้ว
80
เปลือกมันขายได้อีกทีไง
อ๋อนี่
เปลือกมันเข้าไปทำหวายอ่ะ
ทำไว้ ท
เหรออ๋อหมึกวายอ๋อเปลือกมันนี่
ที่ทำหวายนะ
คนที่หาหมึกวายเขาหาซื้ออยู่นะเขาเอาไปวางหมึกวายนะครับไปทำแบบ เหมือนกับ เอาไปร้อยนะครับแล้วก็หย่อนลงไปในทะเลแล้วหมึกวายจะเข้ามานะครับ ก็ขายได้อีกนะฮะแบบนี้นะครับ โอ้ย นี่ครับมีตัวเล็กก็มีนะ ตัวเล็กก็มี อุ้ยมันร้องได้ด้วยเหรอ
ำได้
โอ้มันร้องได้ด้วยโอ้โหร้อง ได้นะฮะ เฮ้ยตัวนี้เดินได้นี่ตัวนี้ ยังเดินอยู่เลยครับเดี๋ยวดู มันเดินหนี เดินไปไหน นี่ครับ โอ้โห ตัวนี้สีขาว มีหางด้วยนะ มันลื่นนะมันลื่น
บางคนก็เอาไปสไลด์บางๆกินกับวาซาบิ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ โอ้สไลด์บางกินกับวาซาบิด้วย จริงๆผมพูดตรงผมไม่เคยกินเลยนะ
<laughs> นี่ก็ไม่
อ้าว
มันกลัว
เคยกิน
มันจะเป็น
ไปต้มแล้วก็ไปสไลด์บางๆอ่ะยำใหญ่ดีอร่อยนะ
อ๋อเหรอ
ไม่เคยกินเหมือนกันแต่ว่า
ต้มแล้วไปยำ
เอ้ยเคยกิน
ใหญ่มันกรุบๆอ่ะ
ที่ว่าจิ้มน้ำจิ้มอ่ะแต่ว่าสไลด์บางๆยังไม่เคยทำ
หรือว่าจะไปลองทำสักที เฮ้ยเดี๋ยวซื้อดีกว่ามั่งนี่โล50วะ
อร่อยเลย
โล40
โอ้อะไรล่ะ
ฮะ50 บาท
50 บาทอ๋อ โลก็ได้หลายตัวนะนี่ครับ อุ้ย มีอะไรด้วย นี่ฮะ ตัวนี้มีประมาณ10ตัวอ้าวเจอหอยอย่างนี้นี่หอยอะไรเอ่ย
กินได้ปะ ไม่ได้ใช่
หอยโข่ง
ฮะ
หอยโข่ง
หอยคุ
หอยโข่งทะเล
หอยโข่งอ๋อนี่หอยโข่ง แต่เป็นหอยทะเลนะหอยโข่งนะ โอ้ มีอะไรอีก ตัวนี้ตายยัง โอ้ยังไม่ตายเหมือนกันฮะ
ยังไม่ตายงั้นแหละ
ยังเป็นๆอยู่เลย หอยนี่อยู่ได้หลายวันนะ มัน
สองวัน ถ้าแช่น้ำก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์
อยู่ได้ตลอดเป็นอาทิตย์เลยโอ้
แช่น้ำเค็มนะ
แต่ถ้าขึ้นมันบกอยู่ได้2 วันเลย
เออตั้งไว้เฉยๆก็ได้2 วัน
โอ้ตายยากเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ สีสันของมันนะครับ บางคนไม่เคยเห็นนะฮะ หอยทะเลนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ หอย โข่งหอยสังทะเลนะครับ